อ้าวสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปสดงานเซลล์ของเกมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเจอกับ Luna Steam Sale บน Epic Store กันบ้างนะครับ ก็ Epic Store ก็จัดLuna Steam Sale เหมือนกันเนาะจัดใกล้เคียงกับ Steam เลยนะครับ ก็คือจัดตั้งแต่ 27 เริ่มพร้อมกันนะครับ แต่ว่าของ Epic เนี่ยจะจบวันที่ 10 นะครับ นานกว่านะครับเหมือนเกทับยังไงก็ไม่รู้นะ โอเค ก็เราไปดูกันว่า Epic มีอะไรจะ offer ที่ไม่เหมือน Steam บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Red Dead Redemption ลด 50% นะฮะ นี่ Far Cry 6 มีคนถามนะครับ ลด 35% นะ The Ruined King นะลดไป 20%นะ Cyberpunk นะฮะ 2077 ลด 50% นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามันก็ยังห่างไกลจากการน่าเล่นอยู่ดีนะ <laughs> Kena นะฮะเกมนี้ผมอยากเล่นเหมือนกันภาพมันสวยมาก แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนลด 30% นะครับ มีอะไรอีกบ้าง Battle GTA ลด 50% อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยSteam จะลดเยอะกว่านะฮะ Battlefield 2042 นะฮะ <laughs> ลด 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมหลังหักไปเรียบร้อยนะฮะโคตรเซ็งเลยนะ Horizon Zero Dawn ลด 50% ผมก็ซื้อมาแล้วแหละ อันนี้ภาคแรกนะ ภาค 2กำลังจะมานะครับ Back 4 Blood เสียดายผมยังเล่นไม่จบเลยนะฮะ Borderlands 3 ลดไป 75 คือมันลงใน Epic ก่อน Steam ตั้งนานนะ มันก็เลยลดได้เยอะกว่านะฮะ Jurassic World Evolution ลด 35% เยอะนะ Death Stranding ลด 65 นะครับ Godfall เกมที่คนถ่ายเยอะลด 50% นะฮะ Crysis 3 ลด 30 นะฮะ Dead by Daylight ลด 50 Darkest Dungeon ลด 10% เองน้อยเหมือนกันนะ เอาละไปดูเกมอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้God of War มันเป็น new release นะครับ ไม่ลดอยู่แล้ว อันนี้เช่นกัน Rainbow Six Extraction ไม่ลดเหมือนกันนะครับ เป็น new release มันไม่ค่อยลดหรอกนะครับ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหน Daemon X Machina นี่เป็นเกมฟรีของ Epic ในช่วงนี้นะครับ ถึงวันที่ 3 กุมภานะใครมาดูคลิปนี้แล้วยังไม่พ้นก็ไปดูไปรับกันได้นะฮะ นี่ Surviving Aftermath Wishlist หรอ ผมใส่ไว้เหรอ เกมซอมบี้นะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นเกมแบบออกแนวสร้างๆไม่ใช่เกมแบบเขาเรียกอะไรนะ บูบูเหมือนในไอ Last เนี่ย Aftermath เนี่ยผมซื้อไปละ เล่นจบไปหลายรอบด้วยนะครับ มันออกแนวแนว Dead Cells อยู่เหมือนกันนะครับเกมนี้ Blood and Zombie เกมอะไรวะ100 กว่าบาทเองฮะ FPS ยิงซอมบี้เหรอ ดูถูก เกมมันดูถูกมากเลยอะ <laughs> ดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก รีวิวไม่ดีเลยอะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน For Honor ลด 85% นะฮะ ดินเป็นยุทธภพเทพเจ้านะครับ คนเล่นใหม่เข้าไปหมดสิทธิ์นะฮะ ไหนมีอะไรอีก ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีมันเพิ่งมีเกมใหม่ออกขึ้นมานะครับ เนี่ย รับของนี่นะครับ Sifu นะครับ Deluxe Edition แล้วก็อันนี้นะครับ Dying Light 2 Stay Human นะ 1,900 นะครับ โคตรแพงเลยนะฮะ โอเค ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันจะถูกกว่าระหว่าง Steam กับนี้เดี๋ยวทำคลิปเปรียบเทียบอีกทีนะ โอเค ไหน มีอะไรอีกบ้างนะฮะ อันนี้คือ Spotlight ก็คือเป็น เกมที่เขาคัดเลือกมาให้เราแล้วนะวันนี้แต่ผมดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะ เนี่ย most popular นะก็คือคนซื้อเยอะนะฮะ Among Us ลด 20% นะฮะ ไปซื้อได้ ลดไปแบบ ไม่รู้จะลดยังไง ถูกกว่านี้ก็ <laughs> นะข้าว ถูกพอกับข้าวจานหนึ่งนะฮะ Borderlands 3 Ultimate Edition ลด อ๋อ ลด 60 Ultimate เลยนะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้เกมนี้อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งแจกฟรีไปผมจำได้นะครับ Battlefront ลด 80 นะ รู้สึกลดเยอะกว่า Steam อีก PC Building Simulator สร้างคอมในคอมอีกทีนึงนะ ลด 60% นะฮะ Overcooked เกมทลายมิตรภาพ ลด 75 หรือ 80 กว่าบาทนะ Chivalry นะฮะ ลดภาค 2 ลด 33% Prey เกมนี้น่าสนุก เกมนี้สนุกนะ ผมเล่นละ ใช้ได้เลยนะครับ ลด 60% นะครับผม ก็ สนุกอยู่นะ ไปหามาเล่นได้นะครับ Rainbow Six Siege ลด 60% สำหรับแพลตฟอร์มนี้นะฮะ Battlefield 2 ไปแล้วนะฮะ อันนี้เคยแจกฟรีเหมือนกัน Vampire นะฮะ เดี๋ยวนะ ฝากข่าว Standard ผมต้องแจกโก Hitman นะฮะ ลด 75% รู้สึกใกล้เคียงนะ The Witcher Wild Hunt นี่ Witcher 3 นะฮะ ลด 80% ลดเยอะมากนะฮะ แต่รู้สึกก็ใกล้เคียง Steam อยู่ดีนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจต้องไปดูนะครับ Pathfinder ลด 60% นะฮะ รู้สึกว่าอันนี้ภาคแรก Evolution ลด 80% Watch Dogs 2 Standard Edition ลดก็ลด 80 เหมือนกันนะฮะ Legion ผมยังเล่นไม่จบเลย มัน น่าเบื่อยังไงไม่รู้นะฮะ Zero Dawn รู้สึก Steam ไม่มีมั้ง นะแต่ในนี้ลด 50 แล้ว Total Warhammer นะฮะ ลด 75 Saints Row the Third ภาคที่บ้าบอที่สุดลด 50% นะฮะ The Plague Tale Innocence ลด 75 เยอะอยู่เยอะอยู่ นะ เกมเนื้อเรื่องนะครับค่อนข้างดีเลยแหละใครชอบเกมเนื้อเรื่องแบบเสพเนื้อเรื่องไปดูได้นะฮะอ่ะเราไปดูแคตตาล็อกกันบ้างนะฮะ อะไรเนี่ย Nova Desktop อ๋อเป็นเดสก์ท็อปที่กินเครื่องเหมือนกันนะฮะ มีอะไรอีกบ้างไหม เกมรถถังเกมเรือรบเครื่องบินนะฮะลดเยอะอยู่ Partisan 1941 นะฮะOuterverse นี่ราคาเต็มเหรอผมไม่น่าเชื่อหรอก อ๋อแต่นี่น่าจะเป็นราคาลดนะขอดูก่อน อ๋อมันตั้งถูกอยู่แล้วมีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะเพราะว่ามันถ้าผมจำไม่ผิดมันเคยแจกฟรีบน Epic Store นะสำหรับ Tomb Raider นะฮะ มีอะไรอีกบ้าง เกมที่แบบไม่ค่อยได้ยินชื่อนะเมเน Dead by Daylight นะ Monopoly เกมเศรษฐีนะฮะ Prison Architect สร้างคุกนะฮะ Spellforce Titan Quest เกมแนว Diablo นะผมเคยเล่นละและจบไปแล้วด้วยนะฮะทั้งภาคหลักภาคเสริมแต่ว่าไม่ได้คิดจะเล่นอีกนะฮะ มีอะไรอีก Chorus นะฮะ ดูปกแล้วน่าสนใจขอเข้าไปดูหน่อย เกมอะไรอ่ะ อ๋อเกมยานน่า จะอ้วกหรือว่า <laughs> ถ้าเล่นนี่จะอ้วกไหมเนี่ย Quake อ๋อเกมในตำนานอีกเกมลด 60% นะฮะ Tiny Tina Assault on Dragon Keep นะลด 50% ถามว่าสนุกน่าสนใจไหมเกมหลายๆเกมก็น่าสนใจสำหรับวันนี้นะ โอเคก็ นั่นเป็นทั้งหมดของEpic การส่อง Epic Game Store นะครับช่วง Luna Sale เหมือนกันนะครับก็ ยังไงก็ตามวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ Epic Store ลดถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 2022 นะครับก็คือลดนานกว่า Steam นะครับ ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาได้นะครับเกมหลายเกมก็ Exclusive เฉพาะ Epic นะฮะ โอเคถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ